โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม แมปEscape the Chameleon นะครับผมหรือว่า หลบหนีจากเจ้ากิ้งก่านะครับผมใช่ Chameleon ก็คือ กิ้งก่านะครับผมแปลว่ากิ้งก่านะทุกคน อะหึมอะหึมอะหึมท่านก็มาเริ่มกันเลยกิ้งก่าชื่อว่าไคมันหรือเปล่า <laughs> นะเผื่อใครไม่รู้จักนะครับมันเป็น ตัวละครใน หนังการ์ตูนนะครับผม ที่ฉายใน Netflix นะฮะผมไปดูมาแล้วมันสนุกดีก็เลยจำชื่อตัวละครได้แล้วเจ้าตัวละครมันเป็นคนนั่นแหละแต่ว่ามันโดนสาปให้หน้ากลายเป็นกิ้งก่านะครับผมใช่ อะหึมอะหึมอะหึม โอเคนี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อมันคือแมงปอเหรอใช่ไหม แมงปอนะฮะไม่ใช่ผีเสื้อเด้อ แมงปอที่มีแบกดอกไม้ไปข้างหลังนะฮะ อะไรอ่ะ โอ้โอสวัสดีครับคุณกิ้งก่า อู้เขายิงอะไรมา โอ้ เราต้องหลบใช่ไหมเนี่ยงั้นเวลาเดินก็ต้องระวังนะฮะ อย่าให้โดนแต่เขายิงไม่ค่อยแบบแม่นเท่าไหร่ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วไม่น่าเป็นไรอันนี้ก้อนอะไรขอเก็บหน่อย ค่าเงินในเกมเหรอ อาจจะใช่นะครับแต่ทุกครั้งที่เราเดินเราต้อง คอยมองอยู่ตลอดเวลาเราไม่อยากโดน กิ้งก่าพ่นน้ำเขียวๆใส่นะครับซึ่งน้ำเขียวๆมันคือ โอ้ยโดนอ้าวไม่ตายนะฮะ แล้วโดนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไหนลองโดนหน่อย โดนอีกแล้วไม่เจ็บทุกคน เอ้า โอ้โหเขาทำให้เรากลัวเล่นๆนะฮะโอ้ยแต่ว่าไม่โดนน่าจะดีกว่านะครับ กดเลยนี่แหละโอ้ <laughs> กิ้งก่ากระเด็นนะไปไหนแล้วนี่ อ่ะคุณกิ้งก่า เขากระเด็นขึ้น ไปบนท้องฟ้าแล้วทุกคนนะฮะนั่นน่ะสิ เอ๋ย น่าจะแบบเป็นคล้ายๆเหมือนเชื้อโรคเนาะน้ำลายกิ้งก่านะครับ ใช่ไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวดตอนนี้แต่ว่าอาจจะทำให้เราป่วยตายในอนาคตข้างหน้าก็ได้ทุกคนเพราะงั้นอย่าโดนเลยดีกว่าซึ่งผมโดนไปประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะฮะ ผมจะป่วยตายไหมเนี่ย <laughs> นั่นนะสินะฮะนี่มีของอีกแล้วนี่คือใบไม้หรือเปล่าใบไม้ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับมันคือใบไม้แห้งใช่ปะ ใบไม้แห้งเพราะมันรูปร่างเหมือนใบไม้แล้วก็เป็นสีเหลืองนะครับใบไม้แห้งแน่ๆอะอะไรอะ เดี๋ยว กดปุ่มแล้วจะกิ้งก่าตามมานะฮะ นี่อ่ะ โอเคผมไม่น่าโลภเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมอยากได้ตังที่มันวางอยู่ทางซ้ายนะครับ นี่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 โอเคตังหายไปแล้วเพราะว่าเราเก็บไปแล้วเนาะ ไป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 ข้ามน้ำมาแล้วมันข้ามน้ำตามมาได้ปะ อุ้ยได้มันเดินมาแบบชิวๆเลยนะฮะ โอเคประตูปิดนะเยี่ยม ใบไม้แห้งคือค่าเงินของในโลกนี้สินะโลกของกิ้งก่านะครับเก็บไว้หน่อยก็ดีเผื่อได้ใช้นะครับเผื่อเราต้องอยู่ในโลกของกิ้งก่านานเกินไปนะฮะแล้วหิวข้าวจะได้เอาใบไม้ไปซื้อกับข้าว เพราะมันเป็นค่าเงินมันก็ต้องใช้ซื้อกับข้าวได้นะนั่นแหละ อ๋อผึ้งเหรอ สวัสดีครับผึ้งทำไมผึ้งน่ารักจังเลยอ่ะทุกคน <laughs> ใส่แว่นตาสีชมพูแล้วก็มีผ้าพันคอน่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะฮะคุณผู้หญิงผึ้งนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงผึ้งทำไมคุณน่ารักจังเลยอันนี้แหละ อู้ อาบน้ำผึ้งเหรอ ปึ๊บโอ้อาบน้ำผึ้งแล้วทำให้เรามีพลังพิเศษทุกคน อาบน้ำผึ้งนะฮะ โอเคโอ้เจอกันอีกแล้วคุณผู้หญิงผึ้ง สวัสดีครับผมขอเก็บเงินหน่อยโอเคไปก่อนนะครับ อาชุบ อาชุบ เราจะต้องรีบไปนะเนี่ยเพราะว่าเห็นหลอดทางซ้ายป้ามันคือหลอดน้ำผึ้งที่เราอาบอยู่นะฮะถ้าเกิดว่ามันหมดกลางทางเราก็จะกระโดดสูงไม่ได้ทุกคน คุณผู้หญิงผึ้งตามมาทุกที่เลยฮะหรือว่าเขามีหลายตัวนะครับอาจจะใช่ คุณผู้หญิงผึ้งอาจจะมีหลายตัวก็เป็นได้ทุกคน แต่เขาแค่แต่งตัวเหมือนกันเฉยๆมันเป็น เขาเรียกไงเครื่องแบบในการหาน้ำผึ้งหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงใช่จริงด้วยนะคุณผู้หญิงผึ้ง4คนนะฮะ เหมือนกันหมดเลยยกเว้นแว่นตากับปีกนะฮะเขาย้อมปีกเป็นสีเดียวกันกับแว่นตาด้วยทุกคน น่ารักจังเลยอยากได้กลับไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวเอ๊ะมีหันคอด้วยเห็นปะ หันคอแบบงี้นะฮะ เนี่ยหันคออันเนี้ย <laughs> น่ารักจังเลยนะแต่เราจะอยู่ยืนดูเขาตลอดไปไม่ได้โอ้โหบิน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  วิ่ไปไหนครับเนี่ยคุณมังปอจะพาผมไปไหนเนี่ยนะฮะ เหมือนเรากำลังตกลงล่างแสดงว่าผมตัวหนักเกินไปนะฮะเขาไม่สามารถแบกผมไปได้สูงเท่าไหร่โอเคเขาผมมาส่งที่นี่นะฮะเพราะผมหนักเกินไป <laughs> อยากเอาผึ้งไปเลี้ยงจังเลยนะครับผึ้งน่ารักจังเลยถ้าผึ้งในชีวิตจริงน่ารัก เหมือนใน การ์ตูนในแมปนี้คงจะดีไม่น้อยนะฮะ เอามาเลี้ยงซะหน่อยนะฮะ ผมจะ หาน้ำหวานมาให้กินทุกวันเลยให้กินจนท้องป่องเลยจนแบบ อ้วนเลยอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยอ้วนยิ่งกว่าเมื่อกี้นะฮะเพราะเมื่อกี้คุณผู้หญิงผึ้งก็อ้วนมากแล้วแต่ว่าเราจะทำให้เธออ้วนกว่านี้อีกแล้วเราจะแบบ บุฟเฟ่เลยนะฮะ แบบน้ำแดงน้ำส้ม แล้วก็ ดอกไม้ปลูกให้หมดเลยนะฮะอยากกินอะไรเอาไปหมดเลยขอเอาไปให้หมดเลยของวงของหวานนะฮะเพราะผึ้งชอบกินอะไรหวานๆใช่ไหมอันนี้โดนได้ปะนะว้าว ต้นไม้กินคนนะฮะเราต้องรีบเดินผ่านอุ้ย ไม่งั้นเราจะโดนกินเพิ่งจะผ่านสิ่งน่ารักน่ารักมาตอนนี้ได้เจอกับสิ่งน่ากลัวเอ้ยเจ้าตัวนี้มันน่ากลัวกว่าเจ้ากิ้งก่าที่ไล่ตามเราอีกนะเนี่ยนะฮะ ถ้าโดนงับนี่ตายแน่นอนนั่นอะไรอะตาใครแดงแดงตาใครแดงแดง อย่าบอกนะว่าตากิ้งก่า อ้าว อ้าว อ้าวสวัสดีครับ ทำอะไรอ๋อ กดปุ่มนะฮะ เราต้องหนีออกจากที่นี่ ก่อนที่จะโดนเจ้ากิ้งก่าจับ เอ๋ย เดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเรียกครับคุณ เอ๋ยคุณใช่เจ้าของดวงตาสีแดงเมื่อกี้ในเงาหรือเปล่า โอเคประตูเปิดแล้วนะฮะ เราต้องวิ่งวนดีๆไม่งั้นเราจะโดนกินอีกรอบนะฮะผมไม่อยากโดนกินอีกรอบ อ่ะฮะสบาย สวยคุณขึ้นมาไม่ได้หรอกมั้งใช่ไหมเพราะคุณตัวใหญ่อะนั่นไงหัวเขาติดอยู่ <laughs> ว่าแล้วเชียวผมสบาย คุณขึ้นมาไม่ได้หรอกนะจ๊ะคุณกิ้งก่ายักษ์นะฮะ เฮ้ยกิ้งก่ายักษ์ไขมันฮึบ ไปทางไหนล่ะนี่ ทางนี้ โอเค เขาวงกตบออุ้ยตรงนั้นมีเงิน ผมว่าเดินตามเงินไปน่าจะผ่านนะฮะมั้ง อ้าวไม่ใช่ ทีนี้อ้า เอ๊ะ กิ้งก่าดัก กิ้งก่าดัก อุตส่าห์วิ่งตามเงินไป เฮ้ย ที่นี่มันน่ากลัว ทางไหนคือทางไปต่อแวะ อะ มาอีกแล้ว ไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้ากิ้งก่า ไอ้บ้านิสัยไม่ดี อย่ามา jump scare ฉัน เฮ้ย ฮึบ โอเค ไปทางไหนนะนี่อ๋อทางนี้ทางนี้นี่ นะฮะ ระวังให้ดีๆระวังตกขอนไม้ เอาชึบ เอาชึบ โอเคกดยา แล้วก็เก็บค่าเงินในแมปนี้ไปด้วยเพื่อได้ใช้ <laughs> นะฮะประตูเปิดแล้วใช่ไหมประตูเมื่อกี้ใช่ปะ เมื่อกี้มีประตูใช่ไหมหรือว่าเรายังไงเราจะต้องกลับทางเดิมใช่ไหม ดูเหมือนแล้วน่าจะใช่นะฮะ อาหึมอาหึม โอเคประตูเปิดแล้วนะฮะ อู้อะไรเนี่ย มีแมงปอบินเต็มไปหมดเลยเฮ้ย พื้นพัง นะฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นพื้นพังเหมือนกันเพราะมันดูหักๆอาชึบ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  โอเคขึ้นทางนี้เหรอ มีแมงปออีกแล้วนะฮะไป นี่แกเป็นกิ้งก่าหรือแกเป็นผีเนี่ย ฮะ ฮะ ไอ้บ้า ตกลงแกเป็นกิ้งก่าหรือแกเป็นผีแกพูดออกมาสิแกพูดออกมาหรือแกเป็นกิ้งก่าผีอ่ะ เออนิสัยไม่ดีจริงๆเลยตรงนั้นมีอะไรอ่ะ มีเงินเหรอ แล้วเราอ๋อคุณแมงปอพามาส่งนะฮะผมว่ากิ้งก่าไม่ใช่กิ้งก่าธรรมดาแล้วแต่เป็นกิ้งก่าผีโอ้อันนี้แหละ อู้ขี่แมลงเต่าทองนะฮะคุณแมลงเต่าทอง พาผมไปส่งบ้านทีผมกลัวไอ้กิ้งก่ามากเลย ตอนแรกผมก็ไม่กลัวหรอกแต่ผมเริ่มกลัวตอนมัน jump scare นี่แหละ มันไม่ใช่กิ้งก่าธรรมดาแล้วคุณแมงปอ ไอ้ไม่ใช่แมงปอคุณแมลงเต่าทองนะฮะ มันไม่ใช่กิ้งก่าแล้วมันเป็นกิ้งก่าผีนะฮะมันเป็นกิ้งก่าแหละแต่ว่ามันเป็นผีกิ้งก่าผีแน่นอน กิ้งก่าบ้ากิ้งก่าบออะไร jump scare แบบนั้นได้นะฮะ ก็รู้อยู่หรอกว่ามันพรางตัวได้แต่ไม่มีทางที่ถ้ามันมาอยู่ตรงหน้าเรามันจะไม่งาบเรานะฮะอันนี้มันจำแล้วมันก็ไปแสดงว่ามันกินเราไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นผีไงล่ะมันก็เลยกินเราไม่ได้ นะฮะใช่ใช่ <laughs> เซ็งชะมัด ทำไมต้องมาเจอกับของแบบนี้ด้วยนะฮะ เอ้ยชีวิตฉัน หัวใจจะวาย เฮ้ย กระชืบคุณแมลงเต่าทองเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ผมนั่งนานๆผมชักเวียนหัวแล้วนะครับ ผมไปส่งดีๆนะ ไปทางไหนล่ะนี่อ๋อลงทางนี้นะฮะ ห้ามโดนน้ำเขียวๆเนาะถ้าโดนเราก็น่าจะตาย ลงไปเลยวิอะคุณแมลงเต่าทองหายไปไหน เขาทิ้งผม คุณแมลงเต่าทองทิ้งผมทุกคน เอ๋ยอ๋อไปทางขวานี่นะไม่ใช่ทางซ้ายทางซ้ายมันทางเก็บตังค์นะฮะ ปึ๊บอันนี้ตัวอะไรอ่ะ เอา ตัวอะไรเนี่ยอ๋อเราต้องเดินหลบของนะฮะ แล้วก็ไม่บอก โอ้เอ๋ยไม่ได้เตรียมใจตอนแรกนะฮะ ก็เลยตุยเลย แล้วเจ้าตัวที่เราขี่อยู่นี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย นั่นน่ะสีหนอนเหรออ๋อมันคือหนอนทุกคนแต่เป็นหนอนที่เอาใบไม้มาปกคลุม หลังให้เราเดินสบายๆนะฮะ ใช่มันคือหนอนนั่นน่ะเห็นปะเห็นปะมันคือหนอนจริงๆทุกคนดูบนข้างบนมันดูน่ากลัวแต่พอดูดีๆแล้วมันน่ารักเพราะหน้าตามันน่ารักแต่ถ้าดูจากข้างบนตอนยืนตอนแรกมันดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เห็นหน้าตา <laughs> นะฮะ อ่ะไปเก็บเงินต่อ งับเขาให้ เย้ ไปชิบ มีน้ำผึ้งอีกแล้วแล้วคุณผู้หญิงผึ้งไปไหนแล้ว เอาคุณผู้หญิงผึ้งมาให้ผมดูเดี๋ยวนี้นะให้ผมจะลงจิตใจเพราะว่าผมเกลียดการเจอไอ้กิ้งก่านี่จำสแกร์เต็มทนแล้ว ขอคุณผู้หญิงผึ้งเพิ่มนะฮะ เฮ้ย บ้าบอคอแตก อาชึบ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  โอเค โอ้ เจ้า ใบต้นไม้กินคน ต้นไม้กินคนไม่ได้กินผมหรอกเพราะว่าผมเก่ง ฮ่าฮ่า ขอหน่อยโอเค ปึ๊บ นี้ไปกันเลยคุณแมงปอ วิแล้วทำไมแขนผมเป็นเงี้ย นะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้าเดี๋ยวขึ้นข้างหลังว่ายน้ำอยู่เหรอ นะฮะถ้าว่ายน้ำบุ้ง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 นี่มันได้ว่ายอยู่บนน้ำนะนี่ว่ายบนอากาศคุณแมงปอ เปลี่ยนเวรกันสองตัวนะฮะ โอ้โอ้ โอ้แล้วสู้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  มาดิมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับ กลัวที่ไหน หายตัวได้ด้วย ขี้โกงจัด ขี้โกงจัด นี่มัน กิ้งก่าหรือนินจาครับเนี่ย กิ้งก่าหรือนินจาเต่าพ่อหนุ่ม เฮ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วอะไรอะไรอะไรเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปไหนแล้วนี่ เฮ้ย ไอ้บ้าไอ้บ้าโอ้ยเดี๋ยว แล้วเมื่อไหร่จะตายโอ้ยชนผมอยู่นั่นแหละตายไปซะกินแมลงจนท้องแตกตายไปซะฮ่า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  เอ้ย นะฮะพอท้องแตกตายแล้วก็จะได้ไม่มากินช้าน ปึ๊บ ไปกันต่อ วิ อะชนะแล้วเหรอ โอ้เย่ดีใจจังเลยนะฮะชนะแล้วก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมเกลียด ไอ้เจ้ากิ้งก่าชอบจอมจำสแกนี่เหลือเกิน <laughs> ถ้าบอกหัวใจเกือบวายนะฮะ เฮ้ย